สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ กาแฟมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย หอมมีแฮงกันนะค่ะ มื้อใหม่วันใหม่ก็เพื่อนๆ มีแต่ความโชคดีเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะ นั่งจิบกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นเด้อจ้ะข้างนอก ทางยุโรปอากาศเย็น สนามหญ้าเอื้อยยังเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ แต่ว่าแดดเริ่มออกแล้วก็เพิ่นก็ค่อยๆ ละลายไปว่างั้นเถอะปะ นำหลังคานี่ยังเป็นสีขาวอยู่เลยค่ะ น้ำแข็งจับ อากาศมันเย็นเนาะค่ะเนาะ ตอนกลางคืน มา บ่แต่กลางคืนแล้วค่ะ กลางมื้อกลางเว็นนี่ก็เย็นคือกัน แต่ว่าแดดออกมาแล้วคือเป็นอากาศที่ว่าสดชื่น แฟนเอื้อยหั้นปิดอันนี้ค่ะ เพิ่นทำงาน เพิ่นแสงมันเข้า เพิ่นเลยปิดม่านเนี่ยค่ะ มา เปิดหน่อยๆ ก็พอดีเนาะค่ะเนาะ เวลามันต่างกันกับบ้านเฮาก็ยังเป็นงงๆ อยู่เด้อค่ะ <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยมันก็เซา แดดออกก็คือสดชื่นค่ะ ถ้าแดดบ่ออกก็เป็นอากาศมืดๆ ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เอื้อยก็ไปย่างกับแฟนเอื้อยนะคะ มาฮอด ย่างเพราะว่ามันเป็นงงๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพราะว่าเฮาเพิ่งมาฮอดใช่ค่ะ เวลาต่างกันของเอเชียกับทางยุโรปเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปออกอากาศสดชื่นค่ะ เมื่อวานก็แบบนี้แหละค่ะ แดดออกหน่อยๆ แล้วมันนึกว่าฝนน่ะลง เป็นอากาศครึ้มๆ ก็เลยเข้าบ้าน แต่ว่าเป็นอากาศเย็นนะคะ ต้องใส่เสื้อหนาๆ ก็เลยไปหาผู้เฒ่าค่ะเมื่อวานเนี่ย อายุ 95 ปี เมียเพิ่นเสียแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ารู้จักกันมานานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปกินกาแฟนำเพิ่นเมื่อวาน ก็เฒ่าเนาะค่ะเนาะ คำว่าเฒ่า มันนั้น มันเป็นวัยของวัยสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ของที่ช่วงชีวิตของคน 95 นี่ก็อายุเยอะเลยค่ะ อีกบ่กี่ปีก็ถ้าเพิ่นอยู่นานก็ 100 เนาะค่ะเนาะ อีก 5 ปี ถ้าเพิ่นนั้นสามารถอยู่ได้ก็ แต่ว่าก็ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ สำหรับอายุเพิ่นก็ยังแข็งแรง ยังเฮ็ดกาแฟกินอยู่เลยค่ะ เอื้อยตุ๊กตาน่ะซอยอัน บ่เฮอซอย เพิ่นอยากทำ แต่ว่าเวลาเอื้อยก็เลยเก็บไปล้างแล้วเพิ่นก็ผู้ละถ้วยล่ะค่ะ แต่ว่าสะอาดสะอาด บ้านเพิ่นอยู่มันสะอาด เพิ่นมีแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านทำความสะอาดเฮอซี้ค่ะ ก็เป็นวิถีชีวิตที่ว่าสมบูรณ์ เพราะว่าอายุเยอะแล้วมีคนดูแลเนาะค่ะเนาะ แต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดสะอ้าน บ่สกปรกว่างั้นเถอะปะ อันนี้มันเป็นช่วงเวลาอายุขัยของคนเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นยังย่างโซ ย่างกับรถเข็นนะคะ ก็เลยนั่งอยู่สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงเถอะเอ้ยกันนะ ก็เลยมา ก็ได้ไปเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บอกมื้อดีมื้อบ่ดี บางมื้อก็ลุกขึ้นนี่ก็ลุกฮอดบ่ขึ้น แต่ว่าอาบน้ำนี่เพิ่นบ่ได้อาบผู้เดียว เพิ่นบอก เพราะว่าพยาบาลมาซ่อยอาบ แต่ก็ยังลักอาบผู้เดียวอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าพยาบาลมันก็มาช่วงเวลาเด้ เวลาที่เพิ่นตื่นซี้ค่ะ เพราะว่าลางเทื่อเฮาก็เข้าห้องน้ำผู้เดียว ไปนั่งโต๊ะเราก็เปิดน้ำใส่ เฮาก็อาบ เพิ่นว่า ลางเทื่อพยาบาลเพิ่นเห็นมันก็ถูกใจ แต่ว่าเพิ่นก็ย้านเพิ่นล้มซี้ค่ะ ก็เลยบ่พยายามให้อาบผู้เดียว แต่เพิ่นก็ดูแลตัวเองอย่างดีเลยค่ะ ดูแลตัวเองแบบขั้นสูงสุดเลยค่ะ เห็นแล้วก็ภูมิใจเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคนเรามันอายุมันสั้นลงเนาะค่ะเนาะ วัยคนเหลือน้อยซี้ค่ะ เห็นแล้วก็อย่างหนึ่งก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ ที่อายุยืน อีกอย่างหนึ่งก็ไปมายากอยู่เลยค่ะ ถ้าว่าตามตรง ก็มีรถเข็นอันที่เพิ่นพาย่างซี้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นย่างป๊านี่เพิ่นก็ย่างได้อยู่ แต่ว่าบ่เหิง มันเป็นวัยเนาะค่ะเนาะ วัยชราเด้อค่ะนี่ เอื้อยไปเห็นแล้วก็ โอ้ มันก็เป็นกันทุกคนล่ะค่ะ ถ้าอายุเยอะก็นะ แต่ว่าเพิ่นก็โชคดีที่ว่าเพิ่นมีคนดูแลอย่างดีซี้ค่ะ บ้านช่องที่เพิ่นอยู่ก็สะอาดค่ะ สะอาด คนไปเยี่ยมก็คักเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันบ่สกปรก สมานแต่ว่าดูดีค่ะ แต่งเนื้อแต่งตัวก็ดี สะอาดสะอ้าน ก็เอื้อยก็ดีใจนำเพิ่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ดูแลอย่างดีเนาะค่ะเนาะ เมียเพิ่นเสียไป ปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วค่ะนี่ ก็อยู่นำกันอายุขัยมันสูงเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนก็เลข 9 กว่าแล้วก็เลย ลางคนก็อยู่เหิง ลางคนก็อยู่บ่เหิง ว่างั้นเถอะค่ะ ก็แฮ่งเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันเป็นวิถีชีวิตจริงเนี่ยค่ะ ชีวิตจริงที่ทุกคนต้องผ่านเนาะค่ะเนาะ ที่ทุกคนต้องเจอถ้าอายุขัยสูง ว่างั้นเถอะปะ อ่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้ว เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ว่ามาแฮงกินกาแฟกับเอื้อยเนาะค่ะเนาะ กาแฟเช้านี้ที่ยุโรปแม่นบ่ค่ะ <laughs> ก็คิดฮอดหยัง คิดฮอดบ้านอยู่เด้ค่ะ คิดฮอดป่ายางอยู่ เบอร์เขียวๆ ลมเย็นๆ อากาศร้อนๆ เนาะค่ะเนาะ นกพี่นกร้องเพลงให้ฟัง คิดฮอดหมูน้อยค่ะ อ้ายบุญรอดกับน้องบุญหลาย มาสวัสดีตอนเช้านะคะ อ้ายก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งเด้อค่ะ มื้อเช้าก็ถ่ายมาให้เบิ่ง โตใหญ่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็เฮาก็อยู่หม่องใดเฮาก็กลับมาหม่องนั้นว่างั้นนะปะ กับชีวิตปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ คือเพื่อนๆ มีแต่ความสดชื่นค่ะ โชคดีกันทุกคนเลย แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปนะจ๊ะเด้อ สวัสดีค่ะ